ที่สี่เนี่ยเขาบอกว่าการนอนตะแคงซ้ายเนี่ยช่วยให้การไหลเวียนของระบบน้ำเหลือง ข้อที่สามนี่เขาเรียก glymphatic แต่ข้อที่สี่นี่เขาเรียก lymphatic นะครับ glymphatic เนี่ยคือระบบน้ำหล่อสมองนะครับ G L Y M นะครับแต่ lymphatic เนี่ยคือระบบน้ำเหลือง L Y M lymphatic L Y M P H A T I C นะครับระบบน้ำเหลืองทำหน้าที่ขนของเสียและสารพิษออกจากร่างกาย เนื่องจากทางเดินหลักของน้ำเหลืองอยู่ทางด้านซ้าย การนอนตะแคงซ้ายจึงช่วยให้น้ำเหลืองระบายของเสียได้ดีกว่า ร่างกายตื่นมาจะรู้สึกเบา สดชื่น มากกว่าการนอนตะแคงฝั่งขวา แล้วมีงานวิจัยรองรับซะด้วยนะฮะ จาก Clinical Anatomy ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ระบุว่าการนอนตะแคงซ้ายช่วยเพิ่มอัตราการไหลเวียนของ thoracic duct ก็คือท่อ lymphatic system นี่แหละ ซึ่งเป็นท่อหลักของระบบน้ำเหลืองในช่องอกได้ดีกว่าการนอนตะแคงข้างขวานั่นเอง